สวัสดีครับร้าน TatumRack ครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ พาทุกท่านมาพบกับ HondaStream ครับติดตั้งตัวกล่องสัมภาระนะครับขนาด 450 ลิตรครับผม สีขาวนะครับผมพร้อมชุดขาจับตรงรุ่นครับ สวยงามครับตัวนี้กันน้ำได้ 100% นะครับแล้วก็มีกุญแจล็อกทั้งสองฝั่งครับผม ตัวกล่องเป็นพลาสติก ABS นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดตั้งตัวกล่องสัมภาระหรือแร็คหลังคานะครับ กับรถ HondaStream หรือรุ่นอื่นๆนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่ร้าน TatumRack ครับผมโทรศัพท์ 083-2386984 ขอบคุณมากครับ